โอ้ดูครับมันก็ยังเหนียวครับทางด้านแดเนียลเจอเข่าเข่าเข้าไปอีกครับโดนแข้งหล่นลงไปแล้วครับ แข้งขวาไม่ครบยกก็ได้ครับขวาไปครับขยับขวา
ชัดดีเหลือเกินครับ โอ้ยนี่ครับแข้งของแดเนียลดูการยืนมวยเนี่ยสวยงามเลยนะครับแดเนียลจากบราซิลมีความสุขุมรอบคอบครับ มีแล้วครับหมัดแล้วก็แข้ง
ไปก็จับไม่ฟาวครับทีมจับไม่ฟาวครับ ซ้ายมาครับหมัดพยายามต่อยคือตีเข่าครับตีครับหมัดมาครับสุรศักดิ์โอ้โห
น้ำของสุรศักดิ์เนี่ยถือว่าหนักหน่วงเลยนะครับนี่ครับโอ้ยต่อยหมัดอีกแล้วแม่ว่าแล้วนะครับแบบนี้โจมตีก่อนแล้วครับโอ้อัดลำตัวไปอีก โอ้ปิดหน้าโดนท้องปิดครับโดนซ้ายอีกทีโดนศอกนะครับ
โอ้ดูครับมาดุเลยครับมาดุเลยครับล้วงลำตัวครับต่อยครับต่อยครับสับศอกสับศอกปิดบัญชีได้ไหมครับ โอ้ดูครับมันก็ยังเหนียวครับทางด้านแดเนียลเจอเข่าเข่าเข้าไปอีก
โดนหมัดเข้าไปโอ้แล้วดูลุกขึ้นมาเนี่ยหน้าตาไม่สู้ดีเลยโอ้โหไปเลยครับ จบยก ดูมือเลยครับไปที่มุมแดงครับ